ถ้าลดน้ำตาล สิบสี่ วัน จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย นี่อาจเป็นเรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าเราหยุดทานน้ำตาล สิบสี่ วัน นอกจากข้อดีทางกายภาพที่เห็นได้ชัดเจน ในเรื่องของน้ำหนักตัวที่ลดลง ระดับน้ำตาลในเลือดที่ลดลง ยังมีข้อดีอีกหลายข้อที่เราอาจยังไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ หนึ่ง ความจำดีขึ้น มีงานวิจัยที่ใช้สัตว์ในการทดลอง และพบว่าอาหารที่มีน้ำตาลสูง จะไปปิดกั้นการจดจำและการเรียนรู้ ทำลายการสื่อสารระหว่างเซลล์สมอง เมื่องดน้ำตาลจึงจะช่วยให้สมองปลอดโปร่ง และช่วยให้ความจำดีขึ้นค่ะ สอง ผิวพรรณอ่อนเยาว์ น้ำตาลเป็นตัวต้นเรื่องของกระบวนการไกลเคชั่น ซึ่งเป็นกระบวนการที่น้ำตาลทำปฏิกิริยากับโปรตีน คอลลาเจน และอิลาสติน ทำให้โปรตีนผิดรูป ก่อให้เกิดสารที่ชื่อว่าเอซ เป็นสารที่เป็นพิษต่อเซลล์ ส่งผลให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่นลดลง โครงสร้างคอลลาเจนถูกทำลาย ทำให้ผิวเกิดริ้วรอย สาม นอนหลับง่ายขึ้น ปกติน้ำตาลที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติ จะไปเพิ่มระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้จะไปรบกวนการนอนของเราค่ะ น้ำตาลจะไปรบกวนระบบประสาทส่วนกลาง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้วงจรการนอนหลับของเราแปรปรวน เมื่องดน้ำตาลจึงจะมีผลช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น นอกจากนี้ การลดน้ำตาลจะส่งผลให้เราไม่เหวี่ยงง่าย มีอารมณ์ที่นิ่งขึ้น ใครยังติดหวานอยู่ ลดลดลงมาบ้างนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี ผิวพรรณที่ดี ลดความเสี่ยงโรคเบาหวานและโรคอ้วนค่ะ ในทางการแพทย์จีน ม้ามมีหน้าที่ควบคุมกระบวนการเมตาบอลิซึมและการเผาผลาญ หากม้ามอ่อนแอลง นอกจากจะส่งผลให้อ้วนง่าย และยังทำให้น้ำในร่างกายขับออกมาได้ไม่เต็มที่ จึงทำให้เกิดการอ้วนฉุหรือบวมฉุนั่นเองค่ะ การมีน้ำหนักตัวที่เหมาะสม และการมีเรือนร่างที่กระชับ จึงต้องเริ่มต้นจากการดูแลม้ามให้แข็งแรงสมดุล และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันให้ถูกสุขลักษณะด้วยค่ะ การมีรูปร่างดี สมสัดส่วน กระชับ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า